สวัสดีจ้า เดี๋ยวสิพาตำเมี่ยงข่าจ้าพี่น้อง ตัดข่าก่อนเด้อจ้า หลังจากเราเก็บอันข่าตัดข่ามาแล้วจ้าพี่น้องเราก็ไปล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็นำมาทุบจ้า ตำหกลำ หลังจากที่เราทุบแล้วจ้าพี่น้องเราก็นำมาฟักจ้า เสียงกระแตก <laughs>
อยากงานตักเมียงนี่ล่ะ กินแต่เมียงตำเมียงแซ่บหลาย
บ้านๆจ้าพี่น้อง ก็ถึงขั้นตอนตำจ้า ก็สิมีพริกแห้งกับเกลือ เมี่ยงข่าตำบักพริกแหลกแล้วก็ใส่ข่าจ้า ใส่ตะไคร้พร้อมเด้อจ้าพี่น้อง
แซ่บแต่ผู้มัก
แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ผู้มัก ถ้าใส่ตะไคร้มันก็สิหอมจ้า
อืม
พู้นเลยจ้าตำจนกว่ามันแหลก
เด็กว่าคน
แหลกแล้วจ้าเราก็มาปรุงรสจ้าพี่น้อง มีบักขามเปียกจ้า
รุด
ชูรส มันโลติ
อืม มือไปตำสาก ได้เฮียลง แซ่บยันมันอยู่
ปลาร้าจ้า
แบบ
น้ำกระเทียมดองจ้า น้ำปลา ปลาร้าตอนใส่บ่
เดี๋ยวนะ
ปลาร้าตอน
อืม
อันเด้กระปุก
โอ้
ใส่ตอนปลาแดกนำเด้อจ้าพี่น้องมันค่อยแซ่บ ปลาแดกปลากี้เดือดจ้า พอได้สีก
มาใส่ปลา
หลังจากอ่า คลุกเคล้าเข้ากันแล้วจ้าพี่น้องซิมรสจ้าหลังจากไอ้ตำเข้ากันแล้วกับเครื่องปรุง
ใหญ่ไหม
อืม แซ่บแล้ว แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง
นี่แนวค่ะกวกกวก
จัดจานจ้าบัดนี้ แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมี่ยงข่าจ้าแซ่บแซ่บเด้อจ้า กินกับใบบักยมกับบักถั่ว กับผักอีเลิศ กับบักเขือจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องกินนำกันจ้า ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้าเฮ็ดง่ายๆจ้า ใส่ปลาแดกตอนนำจ้ากินกับข้าวก็แซ่บคือกันเด้อจ้าพี่น้องลองกินเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า